ครับสวัสดีครับครับตอนนี้อยู่กับการไฟฟ้าอำเภอโนนสูงครับแล้วก็ไฟฟ้าเขตสามโคราชบ้านเองครับมาให้ความรู้กันเล็กน้อยโนนสูงทีนี้ครับวันนี้งานงานวิทยาศาสตร์ของโนนสูงนี้ครับวันนั้นก็ไฟฟ้าเป็นส่วนหนึ่งของงานวิทยาศาสตร์ตอนนี้อยู่กับผู้จัดการ
หัวหน้าแผนก
หัวหน้าแผนก พี อี เอ โนนสูง
เอโนสุ
แปลว่าอะไร พี อี เอ
Provincial Electricity Authority
โอ้ของแท้ อยู่กับหัวหน้าชื่ออะไร
หัวหน้าสมบัติสุขกลาง
สมบัติสุดกลางตอนนี้เอาเอาอะไรมาให้เล็กน้อยบึง
เอ่อความรู้ที่จะให้กันที่การไฟฟ้ามาให้วันนี้คือเรื่อง มิเตอร์อัจฉริยะการทำงาน
มิเตอร์อัจฉริยะ
การทำงานอัตโนมัติ
อัตโนมัติ
ไม่ต้องจดหน่วย
ไม่ต้องเจ้าหน่วย
ถึงเวลาสิ้นเดือนเที่ยงคืนตรงเปี้ย มันจะสามารถจดข้อมูลส่งไปที่เซิร์ฟเวอร์ส่วนกลางแล้วก็จดหน่วยพิมพ์บิลได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้ พนักงานเข้าไปจด
เจ้าหน้าที่ไปจดหรือว่า
อัตโนมัติส่งไป
อ๋อไม่จะจดเองเราต้องตั้งวัน
ทุกสิ้นเดือน
มันจะตั้งวันที่สามสิบเป๊ะเลยเนี่ย
มันเป็นโปรแกรมอยู่ในตัวมิเตอร์อยู่แล้ว
อ๋อ
เขาเรียกเทคโนโลยีใหม่ที่ไฟฟ้านำมาใช้
ของแท้ชอบชอบแบบนี้เหมือนที่กันผิดพลาดจดหน่วยจากร้อยหน่วยกลายเป็นสองพันหน่วย
เลขหกเป็นเลขเก้าเลขแปดเป็นเลขสาม
โอ้แต่ก่อนเนี่ย ตาอาจจะฝ้าฟางเนาะ
ใช่
อันนี้พูดเลย
แต่เดี๋ยวนี้เรามีลูกมิเตอร์ลูกใหม่เขาเรียกมิเตอร์ดิจิตอลมิเตอร์ smart meter เอามาใช้ทดแทนมิเตอร์จานหมุน
โอ้
เวลาจดหน่วยเราไม่ต้องเข้าไปดูที่ตัวมิเตอร์
อืม
เราจะสัญญาณผ่านบลูทูธ ระยะห่างห้าเมตรเราก็สามารถจดหน่วยได้ลดปัญหาข้อขัด ข้อขัดแย้งข้อร้องเรียนเรื่องการจดหน่วยพิมพ์บิลที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง
เอ่อ ไม่ต้องจดความหมายคือมันจดอัตโนมัติวันสิ้นเดือนหกทุ่มตัดโป๊ะ
อัตโนมัติ ดู สิบยี่สี่จุดศูนย์ศูนย์นตัดโป๊ะ
ของแท้ของแท้พัฒนาดีมากนวัตกรรมใหม่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
การไฟฟ้า ใช่
นครหลวงใช่เหมือนกันไหม
เหมือนกัน
เนี่ย อ่ะพาไปดูเรื่องมีไอเรื่องไปครับเชิญครับตามมา ไม่ต้องกดไม่ต้องกดอะไรตามมาเลย
นี่จะพูดเมื่อกี้นี่ครับเนี่ย
นี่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 
นี่อันนี้คือมิเตอร์หนึ่งเฟสสองสายที่ไม่ต้องจดหน่วยหน้าตัวมิเตอร์เราสามารถ ทิ้งระยะห่างห้าเมตรได้โดยใช้สัญญาณบลูทูธ
โอ้ใช้บลูทูธ
ใช่
อ้าวอธิบายต่อ
ข้อร้องเรียนไม่ไม่เกิดขึ้นเพราะว่ามันเก็บข้อมูลย้อนหลังได้สี่สิบห้าวันเดือนครึ่ง ข้อมูลต่างๆทุกสิบห้านาทีจะจดหนึ่งค่าสมมติสมมตินาทีที่หนึ่งถึงนาทีที่สิบห้ามีค่าเท่าไหร่มาหาค่าเฉลี่ย save ไว้หนึ่งค่า
อ๋ออาก็เฉลี่ยดา ถ่ายภาพนิ่งดาว นี่คือภาพนิ่ง สองอันนี้อย่าแตะเด้อแตะเฉพาะอันล่างอันในภาพสวยๆก็ถ่ายแบบนี้ถ่ายได้
อันนี้
อ่ะ
มันเหมือนกันแต่ว่าคนละผลิตภัณฑ์
อ๋อเราใช้พันคนละยี่ห้อ
มันเขาเรียก smart meter
ไฟฟ้าผลิตเองหรือว่าบริษัทผลิต
บริษัทผลิต
อ๋อ
ไฟฟ้าจัดซื้อมาใช้งานโดยผ่าน การตรวจสอบมาตรฐานเรียบร้อยแล้ว
โอเคเข้าใจครับ
อันนี้ก็คือมิเตอร์ เอ เอ็ม อาร์
เอ เอ็ม อาร์
Automatic Meter Reading
Automatic Meter Reading
จดหน่วยอัตโนมัติ
จดเลยอัตโนมัติ
ต่อไปพัฒนาเป็นมิเตอร์ เอ เอ็ม ไอ
แน่ของแท้ของแท้นี่เขาเรียกอะไรตัวอะไร
ตรวจจับงาน ก็
นี่เราทำ
พักผ่อนน้อง
สวัสดีครับ น่ารักดีอ่าต่อไป
ทำหน้าที่ไม่เพียงแค่นำพลังงานในแต่ยังรวมถึงการทำให้ชีวิตของคุณสะดวกสบายขึ้น
แต่ตรงนี้ ก็คือทดสอบสมาธิของเรา ในการ
ทดสอบทดสอบอาย
เปิดโอกาส
ทดสอบ
ที่จะประหยัด
ในการเลี้ยง
พลังงาน
ไปเรื่อยๆว่าเราสามารถมีสมาธิมั่นคงไปจนถึงตัวนี้ไหม
โดยการนำเครื่องวัดพลังงานไฟฟ้าแบบใหม่หรือที่เรียกว่า พี อี เอ Smart Meter มาสู่ทุกครัวเรือนทั่วเมืองพัทยา
มาเปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อย
พี อี เอ Smart
แบบนี้
อย่าให้ถูก
Meter คือเครื่องวัดพลังงานไฟฟ้าสมัยใหม่
ยายถูก มันใช้ระบบอะไรพวกบวกโคลบ
ทำงานด้วยระบบไอที
ใช่
อันนี้แบบเรียนก็เรียนลอง
ด้วยการดูข้อมูลของการใช้ไฟฟ้าภายในบ้านแบบ
ลองเรียนกันเอาแบบไหน
Real Time ทำให้คุณสามารถวางแผนการใช้พลังงานไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
เรื่อยล้วงไปเรื่อย
แพ้แบบนี้แพ้ มา อย่างน้อยเป็น มันมันต้องมีความรู้สอนนิดหน่อยแม้มันทำอะไรเพื่ออะไรเดี๋ยวว่าฝากไว้เป็นความเห็น
เมื่อเกิดปัญหาไฟฟ้าดับพี อีเอ Smart Meter
อันนี้เทคโนโลยีทดแทนบนหลังคา
จะส่งข้อมูลตำแหน่งบ้านที่ไฟฟ้าดับกลับมาที่ระบบ
อันนี้โซล่า rooftop
นี่อะไรนะ
อันนี้พลังงานทดแทนบนหลังคาบ้าน solar rooftop
อ๋อที่มันหลังคาบ้านแล้วก็มี
ทำให้เราสามารถเข้าถึงสถานที่เพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้รวดเร็วยิ่งขึ้น
เป็นแบบโมเดลโมเดลใช้งาน ต่อไปก็เป็นโมเดลเชิงพาณิชย์
ที่มีแล้วเอมีโซลาร์เซลล์
นี่ครับ
โซลาร์เซลล์
เป็นใหญ่กว่านี้อีกอันนี้คือเป็นเรือสาธิต
ที่
และคุณสามารถมั่นใจได้ว่าผู้ให้บริการในการติดตั้ง
เราก็ไม่ใช่ในบ้าน เดี๋ยวนี้ก็ใช้ทยอยใช้ไปเลยเนาะ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
พี อี เอSmart Meter
เป็นแสน
ผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการรับรองมาตรฐานความปลอดภัยจากพี
มันขึ้นอยู่กับ เมมิเตอร์ว่าเป็นมิเตอร์หนึ่งเฟสหรือสามเฟส
อี เอ ก้าวไปสู่อนาคตพร้อมกับเรา
เพราะว่ามันสามารถใช้ เครื่องปรับอากาศทีวีพัดลมหม้อหุงข้าว คอมพิวเตอร์ต่างๆได้
อย่าลืมถ่ายรูปเด้อไปเรื่อยๆห้ามแตะนะเดี๋ยวแหวกหลังอ่ะ
หน่วยการสาธิต
มามาดูใจครับ ถ่ายถ่ายเพื่อนๆหน่อยอ่า เอาอันนี้มีนะเนี่ย
ขายแล้ว
ฮะ
ขายแล้วเด็กๆ
เอาหน้ามาตรงนี้ อันนี้มีเราทำเองใช่ไหม
พลังงานไฟฟ้ามีประโยชน์มากมาย
ทำเองใช่ไหม
ขณะเดียวกันก็อาจจะเป็นอันตรายแก่ชีวิตและทรัพย์สินได้
เขาทำไว้เพื่อ
ทำไว้
อันตรายที่
พวก
ไฟฟ้า
คนทั่วไปได้ยินได้ฟัง
เราพวกเราทำไว้ไฟฟ้าทำไว้
มีสองสาเหตุใหญ่คือไฟฟ้าช็อต
ไฟฟ้าส่วนกลาง
ไฟฟ้าตัว
และไฟฟ้าดูดทั้งสองกรณีมีสาเหตุการเกิดที่ต่างกัน
ความรู้ดีนะ
อันตรายที่ได้รับก็แตกต่างกัน
ก็จะมีหน่วยงานต่างๆตอนนี้หน่วยงานการประปาส่วนกลาง
อันนี้
เกมไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมีเรื่องราวของเครื่องตัดไฟรั่วมาฝากกันครับ
อันนี้แนะนำได้ สิ่งดีๆ เขาเข้าใจไหม
หลายคนยังไม่เข้าใจและไม่รู้ว่าเครื่องตัดไฟรั่วคืออะไร
แนะนำก็ คลิป ต่างๆ ที่เรามาเวลาเรียนว่ามีคลิปนี้คลิปนี้
จำเป็นอย่างไร
เขาจะได้ไปสอน
เครื่องตัดไฟรั่วที่รู้จักกันว่าเครื่องกันไฟดูด
น้อย ต่างเรื่องเพราะรู้กับแนะนำด้วย
เวลาเราออกเหตุมีเคสเคลื่อนที่ระวัง
คือเครื่องตัดไฟฟ้าอัตโนมัติที่ทำหน้าที่ตัดไฟ เมื่อมีกระแสไฟฟ้าบางส่วนรั่วหายไป
นี่ก็เป็นหลากหลาย หลากหลายคลิปหลากหลายซีรีส์
คือให้ไหลกลับไปตามสายไฟฟ้าแต่มีไฟรั่วลงไปในดินโดยผ่านร่างกาย
บักบัก บัก
ระยะห่างความปลอดภัยสายไฟฟ้า
มนุษย์หรือผ่านฉนวนที่ชำรุดของอุปกรณ์ไฟฟ้า
ควรเสียบควรเสียบตั้งแต่อุปกรณ์ไฟฟ้าไม่ควรเสียบปลั๊กนอกเหนือจากสาย
เครื่องตัดไฟรั่วแบ่งเป็นสองประเภทคือ
โอเคครับ
เครื่องตัดไฟรั่วแบบมีอุปกรณ์ป้องกันกระแสตรง
นี่ก็เล็กน้อยนี่ก็
อาร์ ซี พี โอ สามารถใช้ตัดได้ทั้งไฟรั่ว ไฟเกิน
ใกล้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 
และกระแสลัดวงจร
เข้าเลย มาเลยมา
เครื่องตัดไฟรั่วแบบไม่มีอุปกรณ์ป้องกันกระแสตรง
ถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยนี่ของแท้ครับ
อาร์ซีซี ไม่สามารถตัดไฟรั่วและกระแสลัด
ลากแล้วในแดนกัน
จำเป็นจึงต้องใช้เครื่องตัดฟิวส์หรือเบรกเกอร์มาป้องกัน
เอาหมุนด้วยหมุนด้วย
ฮะ
ข้างหลังอ่ะ
โอ้มีผล
ประโยชน์ของเครื่องตัดไฟรั่ว
ผลยังไงเนี่ย
คือใช้ป้องกันอันตรายจากไฟดูด
หนึ่งสองสามสี่
โดยจะตัดไฟเมื่อมีกระแสไฟฟ้ารั่ว
เฮ้ย
ซึ่งอาจหมายความให้ไฟผู้ที่สัมผัสสามารถป้องกันได้ทั้งกรณีสัมผัสตัวนำไฟฟ้าโดยตรง
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป คืออะไรของคืออะไรของคือ
เช่น เด็ดเอานิ้วจิ้มตู้ล็อกไฟฟ้า
ได้รางวัลไหม
ในผ้าน้ำไหมไหม
ได้รางวัลไหม
ได้รางวัล
และกรณีสัมผัสโดยอ้อม เช่น สัมผัสโครงโลหะเครื่อง
ยังไม่ได้
ฟังไม่ไหวได้แล้วจ้า
ใช้ไฟฟ้าที่มีไฟรั่ว
ยังไม่ได้
นอกจากนี้ยังใช้ป้องกันอัคคีภัย
ฟังเขาไม่ได้เนี่ย
โดยจะตัดไฟเมื่อมีกระแสไฟฟ้ารั่วเกิดขึ้นกับวงจรไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ไฟฟ้า
วันทูที่
ในกรณีที่เครื่องป้องกันกระแสเกินไม่ทำงานหรือทำงานช้า
ฟาดปากแม่แต่ได้
เนื่องจากกระแสไฟฟ้ารั่ว
ได้เยอะ อ๋อใช้คำพูด
ที่ถ้าปล่อยทิ้งไว้จะทำให้เกิดความร้อนสะสม
เอาอะไรดี
จนเกิดไฟไหม้ได้ครับ
เอาพัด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 กระเป๋า
และยังทำให้สะอาดวงจรเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีกระแสรั่วลงดินเพื่อแก้ไขความกลัวและซ่อมแซมบำรุงรักษาต่อไป
ครับไม่อายอ่ะ ธรรมดาครับ เดี๋ยวธรรมดาอ่ะ ยิ้มเลยครับ
รู้แบบนี้แล้วมาติดตั้งเครื่องตัดไฟรั่วกันเถอะครับเพื่อป้องกันและครอบครัวที่เรารัก
ครับเดี๋ยวผมไปเข้า อนุบาลใหม่ อนุบาลตัวสอง ของแท้ของแท้ครับ
พลังงานไฟฟ้ามีประโยชน์มากมาย
อ่าครับวันนี้มาเรื่อยๆครับ
เริ่มด้วย มีแค่สองสิ่ง
นี่คือโมเดลประหยัด
เครื่องไฟรั่ว
ถ่ายรูปเลยถ่ายรูป
มีสองสาเหตุใหญ่
อ่าอะไรนะ
อันนี้คือโมเดลประหยัดพลังงานไฟฟ้าทางแสงสว่าง
คือไฟฟ้าช็อต
ยังไง
และไฟฟ้าดูด ทั้งสองกรณีมีสาเหตุการเกิดที่ต่างกัน
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจที่ไป
อันตรายที่ได้รับแตกต่างกัน
ปกติเขาใช้หลอดไส้
หลอดใส่
ไส้
สมัยเองน้อยๆเนาะ ใช่สมัยผมน้อยๆครับ
ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมีเรื่องราว
อายุการใช้งานสั้น
สองพันห้าร้อยเจ็ดเกิดแล้ว
ของเครื่องตัดไฟรั่วมาฝากกันครับ
ประมาณหกชั่วโมง
หลายคนคงไม่
จับไปแล้วร้อน
เกิดสองพันห้าร้อยเก้าครับ
เข้าใจ ไม่รู้ว่าเครื่องตัดไฟรั่วคืออะไร
ร้อน อายุการทำงานสั้น
จะเป็นอย่างไร
แล้วมันก็หมุนเร็ว
ใช่สมัยแต่ก่อนเนี่ยขาดบ่อยบ่อยครับ
เครื่องตัดไฟรั่ว คือรู้จักกันว่าเครื่องกันไฟดูด
นะแม่เออ
ต่อไปพัฒนา
คือเครื่องตัดไฟฟ้าอัตโนมัติที่ทำหน้าที่ตัดไฟ
แบบไหน
เมื่อมีกระแสไฟฟ้าบางส่วนรั่ว
อันนี้ครับหลอด
ฟลูออเรสเซนต์
หายไป
ฟลูออเรสเซนต์นะครับ
เพื่อให้ไหลกลับไปตามสายไฟฟ้า
อันนี้ก็มี
นีออนเออบ้านเองเรียกนีออนเนาะฟลูออเรสเซนต์เส้นอะไร
จนไฟรั่วลงไปในดิน ผ่านร่างกายมนุษย์หรือผ่านฉนวนที่ชำรุดของอุปกรณ์ไฟฟ้า
อันนี้ก็เครื่องหมุนกันแต่ว่าหมุนช้านิดนึง
เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่ไหม
เดี๋ยวนี้มีอยู่
ยังมีอยู่ก็บ้านก็ยังเห็นอยู่เลย
เครื่องตัดไฟรั่วแบ่งเป็นสอง
ใช่
ใช่ไหม
ประเภทคือ
ใช่แต่ต่อมาเราเปลี่ยนมาเป็นหลอด
เครื่องตัดไฟรั่วแบบมีอุปกรณ์ป้องกันกระแสเกิน
คือ
อาร์ซีดีโอ
ประหยัดพลังงานไฟฟ้า
ยังไง
สามารถใช้ตัดได้ทั้งไฟรั่วไฟเกิน
เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แสงไฟ
และกระแสลัดวงจร
นวลตาอายุการใช้งานห้าหมื่น
อ่า
เครื่องตัดไฟรั่วแบบไม่มีอุปกรณ์ป้องกันกระแสเกิน
ห้าหมื่นชั่วโมงจังหวัด
โอ้
อาร์ ซี ซี บี
เอาสามร้อยหกสิบห้าวัน
ไม่สามารถตัดไฟเกินและกระแส
มาหารเป็นปีไปเลย
หกหกสองสองหกสามแปดหกสี่หกห้าสามสิบ
ลัดวงจร จึงต้องใช้เครื่องตัดฟิวส์หรือเบรกเกอร์ป้องกัน
หกห้าหมื่นชั่วโมงอ่ะ
สามสิบสามประมาณสองเดือน
มีข้อเสียคือ
เปิดตลอดวัน
ประโยชน์ของเครื่องตัดไฟรั่ว
คือข้อเสียคือ
คือ ใช้ป้องกันอันตรายจากไฟดูด
ราคาค่อนข้างแพง
มาแพงเดี๋ยวนี้ก็หันได้มานี่หมดแล้วใช่ไหม
โดยจะตัดไฟเมื่อมีกระแสไฟฟ้ารั่ว
มีทั้งหลอดกลมหลอดไกล
ซึ่งอาจหมายความว่าผู้ที่สัมผัสสามารถป้องกันได้ทั้งกรณีสัมผัสตัวนำไฟฟ้าโดยตรง
แล้วก็อันนี้คือ ตัวเก่าตัวใหม่
เช่นเด็กเอานิ้วจิ้มตู้ล็อกไฟฟ้า
เดี๋ยวนี้ ถามเล่นๆนะแบบนี้เขาเขาเลิกผลิตยังเหลือแต่แบบนี้ยัง
และกรณีสัมผัสโดยอ้อมเช่น
ต่อไป ต่อไปไม่เป็นที่หมดแล้ว
สัมผัสโครงโลหะเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีไฟรั่ว
แต่โนนสูงเราอำเภอโนนสูงเรา
นอกจากนี้ยังใช้ป้องกันอัคคีภัย
ยังไม่เข้า
โดยจะตัดไฟเมื่อมีกระแสไฟฟ้ารั่วเกิดขึ้นกับวงจรไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ไฟฟ้า
แต่อำเภออื่นจังหวัดอื่น ของประเทศไทย เข้าเป็นบางส่วน
ในกรณีที่เครื่องป้องกันกระแสเกินไม่ทำงานหรือทำงานช้า
เดี๋ยวก็มีการใช้น้ำร้อนเอนี่เออะไรนะ
แอล อี
แอล อี ดี หมดเลย
เนื่องจากกระแสไฟฟ้ารั่วไหล
ลิงก์ได้ด้วยโอเคครับไปจุดต่อไปครับ
ไฟฟ้า
นี่ก็ทำไมถ่ายรูปได้เลย
อาการของพยาบาลไฟฟ้าอยู่ไหน
วิ่งตลอดอาไปเลยอาลองดูไม่โน้มตัวมาข้างหน้าแบบนี้
นี่มาจากสำนักงานเขตครับ
อ่านั่นแหละ
อะไรนะ
นี่มาจากสำนักงานเขต
ปั๊มไปวิ่งอ่าปั๊มไปเลย
ไอ้นั่งนั่งนั่ง
เร็ว
นั่งก็ยังไม่ต้องหันหน้ามาเข้ากล้องหน่อยเออ
เออ
อ่า
เฮ้ยมันไม่ใช่ออก
สาธิตหน่อยจะถ่ายทำวิดีโอ
ถ่ายแล้ว
อ่ามาดูดูไปดู
ไอ้
อ่าดูนะ
นั่งลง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 
นะ
ถ่ายดูนี่ทำกี่ครั้ง
อ่าปั๊มร้อยถึงร้อยยี่สิบแต่ว่าเราจะเอาแค่สามสิบนะอ่า
ทำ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  สามสิบ
อ่าพร้อมกัน สองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามสิบ
ปกติกี่กี่ครั้ง
อ่า ร้อยถึงร้อยยี่สิบครับ
ทำจนแบบร้อยถึงร้อยยี่สิบ
ใช่แล้วก็
อาจุด
พัก เอาห้ามหยุดแล้วก็สลับกันถ้าเหนื่อยก็เปลี่ยนคน
อันนี้ใช้กรณี
อ่าไฟช็อตหมดสติที่เป็นไฟช็อตจุ่มน้ำอะไรที่ไม่ใช่อ่าอะไรก็ตามที่ว่าหมดสติไม่หายใจชีพจร
อ๋อปกติไม่หายใจ
ใช่ครับ
ตกน้ำไฟช็อตก็ตาม
ใช่ใช่
ต้องใช้การเขาเรียกการวิธีใหม่
อ่า ซี พี อาร์ คือปั๊มช่วยฟื้นคืนชีพ
ใช้
ปั๊มหัวใจฟื้นคืนชีพโดยวิธีซี
ปั๊มหัวใจ
พี อาร์ ซี พี อาร์
ซี พี อาร์ปั๊มหัวใจนะครับแล้วแล้วมีการดูดปากไหมอะไรเรียกเป่าเป่า
อาร์ อ่าเป่าปากเราจะไม่เป่าวิธีการใหม่เราจะไม่เป่าเพราะว่าหนึ่ง
วิธีการใหม่ไม่เป่านะครับ
มันมีเชื้อโรค
มันมีเชื้อโรค
แต่โควิดมาเขาเลิกหมดเลยจะปั๊มอย่างเดียว
เหรอ มันจะทำอะไร
ปั๊มอย่างเดียวร้อยถึงร้อยยี่สิบครั้งทีเดียว
ทำจริง
ใช่ครับ
ไม่พักเลยเหรอ
อ่ามันต้องต่อเนื่องครับหยุดไม่ได้
เพราะร้อยยี่สิบพักไหม
ไม่พักก็คือมาเช็คเหมือนเดิมมาเช็คมาเช็คเราว่ามีมีหายใจมายังมีลมหายใจมายัง
อ๋อ ร้อยร้อยยี่สิบปั๊บหยุด
หยุดมาเช็ค
มาเช็คว่ามีลมหายใจออกเปล่า
มีชีพจรไหม
มีชีพจรไหม
อ่าต้องจำอยู่ตรงนี้ แต่ตรงนี้จะพักสุด ถ้าเข้ามาแล้วก็คือหยุดได้แต่ถ้าไม่มาก็ทำต่อเหมือนเดิมปั๊มเหมือนเดิม
อ่าลองทำด้วยอ่าทำยังไงทำมือทำมือทำมือ
เอาไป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 ทำมา อ่าปั๊ม
อ่าทำมือวางมือ
มามาอ่าปั๊ม
กดลึกไหมน้องกดลึกไหม
กดครับลึกครับหนึ่งถึงสองนิ้ว
กดลึกโอ้โห ของนี่เวลานี่
ใช่ครับ
กระดูกพังไหมกระดูกพังไหม
ไม่ไม่ครับไม่หัก
ไม่พังกระดูกไม่พัง ของมืออะไรนี่
ต้องออกแรงเพราะว่ามันมันจะมีน้ำหนักไม่ไม่มันกดหัวใจไม่ได้
ได้ไหวไหมได้ไหมไหม
ไหวไหม
คนจะคนจะช่วยเหลือตายก่อน
ไหวไหม
ไหวเนาะ
เดี๋ยวต้องปั๊มร้อย
ต้องทำต้องทำเดี๋ยวเพื่อเพื่อจะได้หายใจขึ้นมาโอเคนะครับของแท้ของแท้เดี๋ยวผมลองดู
ภาพ อ่า อ่าลองลองครับลองครับ
เดี๋ยวผมลองดูอยู่ประมาณไหนอย่างนี้นะ
การละเมิดการใช้ไฟฟ้า
เอาตรงนี้ดีกว่าครับตรงนี้จะปั๊มง่ายกว่าอ่าโอเคครับปั๊ม
มีความผิดตามกฎหมาย การละเมิดการใช้ไฟฟ้าหมายถึง
มือนี้ ประสาน มือไหนมือถนัดอยู่ด้านบน
การบริการใดๆ โดยมิชอบด้วยกฎหมาย
กำต้องต้องกำมือเข้ามาครับไม่งั้นจะจิกมันจะจิกเนื้อ
และอุปกรณ์ระบบการจ่ายไฟฟ้า
ต้องกำมือเข้าหาเรา
และหรือมิเตอร์
วางตำแหน่งกึ่งกลางครับกระดูกกลาง
และหรืออุปกรณ์ประกอบมิเตอร์
กระดูก
และหรือเครื่องหมายหรือตราของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ไม่ใช่โคใช่ครับตรงนี้เหนือลิ้นปี่มานิดนึงอ่าเหนือขึ้นมาประมาณนี้ครับ กดมือมา
และหรือการต่อไฟก
แขนตึง
แขนตึง
อ
น้องตัว
แขนลุก
และ
ไปข้างหน้า
เลยครับ
ก
นะน้ำหนักจะทิ้งลง
และหรือการละเมิด
อย่าทิ้งลง
ทิ้งทิ้งลง
การใช้ไฟฟ้า
ทิ้งลง
ที่แขน
กรณีอื่น
อ่ะเอาเอาปั๊มเอาสามสิบทีครับเริ่มหนึ่ง
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจึงขอความร่วมมือไปยังผู้ใช้
หนึ่ง
สองได้
ไฟฟ้า
และสองเป็นจังหวะ
ไหมลึกความลึกได้ไหม
หากพบการกระทำ
ได้ครับปั๊มนี่
สอง
อย่างละเมิด
หนึ่งและสอง
สาม
มือตึงมือตึง
และ
ห้า
มือ
มิเตอร์
ต่อเนื่องครับต่อเนื่องเลยครับ
ตึง
เดี๋ยวถามไปได้ไหมแบบนี้
ระบบ ไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ได้ไหม
เร็วไปครับ
เร็วไปไม่ได้
มิเตอร์
ช้าแบบนี้ได้ไหม
หรืออุปกรณ์ไฟฟ้า
ได้ไม่ได้ครับต้องต่อเนื่อง
หรือหรือ
ได้ไหม
ไม่ได้ช้า
ไฟฟ้าหรือ
ไม่ได้ต้อง
ไม่ได้
อุปกรณ์
หนึ่งและสองและ
สองสาม
โปรดแจ้งเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วน
สามและสี่และห้าและ
หนึ่งและสองและสามไอ้คำว่าและไม่ต้องกด
ภูมิภาคทันที หรือ แจ้งการ
อ่ะ
หนึ่งและ
ไฟฟ้า PEA Call Center
สองดู
หนึ่งและ
ตลอด
นะครับ
สองและสาม
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปด
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไม่ผู้ใช้ไฟฟ้าอย่างเชื่อมั่น
เก้า
และ
สิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่
ไม่เสียค่าใช้จ่ายที่ไร ไม่ต้องเสียค่าปรับ
ห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
และต้องติดต่อสอบถามรายละเอียดของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตามปกติ
สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
สามสิบ
โอ้ไม่เหนื่อยครับ ต้องร้อยยี่สิบแล้วก็ทำไงครับ
เช็คเหมือนเดิมครับ ลมหายใจมาไหมชีพจรมาไหม
เริ่ม ห้ามห้ามห้ามทำแบบนี้นะครับ
พัสนียภาพสวยงาม
ห้ามเมาทูเมาเนาะ
การไฟฟ้า ลงดิน
ไม่ต้องไม่ต้องแล้วหมายถึงไม่ต้องแล้วแต่ทุกปากได้ไหม
PEA ระบบป้องกันไฟช็อต
ไม่ได้
ไม่ได้อีก
ต้องเป่าอย่างเดียว
แล้วจากนั้นก็มาเช็คชีพจรชีพจรอยู่ในกันเลย
ลดปัญหาอุณหภูมิในห้อง และเพิ่มความปลอดภัยในการใช้
พอพอ
ชีพจรมันเต้น
ระบบไฟฟ้า
ตึ๊บตึ๊บ
จึงได้มีโครงการ
ตึ๊บตึ๊บหรือเช็คตัวนี้ก็ได้ครับ
เสาไฟฟ้าลงดินในพื้นที่เมืองหลวง
โอเคเนาะ
แต่ถามว่าเป่าได้ไหมเป่าได้ถ้าเป็นคนในครอบครัวเป็นลูกเป็นเมียเป็นอะไรเป่าได้ดีที่สุดปั๊มสามสิบเป่าสอง
พอ เป่าเป่าไงเป่า
ด้วยสามหลักคือ
เป่าประกบปาก
ระบบไฟฟ้าแรงสูง
เป่าลงไป
ได้ครับเป่า
แล้ว เป่าแล้วดูดขึ้นมาไหม
ไม่ได้
เป่าอย่างเดียวเอาเรื่องจริงนะบางทีไม่ค่อยรู้ไอ้เขาเป่าปากคืออะไร
หนึ่ง ระบบไฟฟ้าแรงสูง
คือต้องสอนให้ละเอียดนะครับโอเคครับวันนี้
ห้าร้อยสาม
ครับ
ก็ขอบคุณพี่อะไรครับ
ปาร์คครับปาร์ค
พี่ปาร์ค
ครับ
พี่ปาร์คคนคนที่ไหนครับ
อ่าสี่คิ้วครับ
คนสีคิ้ว มาทำงานเราสูงได้ไกลอยู่เนี่ยแต่ทำไมไม่ย้ายไปสีคิ้ว
อยู่เขตอยู่เขต
นะ
อยู่สำนักงานเขต
อะไรบ้างเกต
เอาอยู่แค่สาม
เขาไม่ได้อยู่นี่
เอาเลยขอโทษที ทิ้งนองใครอยากทิ้งนองมาลีโอเคครับขอบคุณพี่ครับครับ
ได้ครับ ครับผมครับ
ยอดเยี่ยมครับเปียกก่อน
และสมัครใช้ระบบ
สุดยอดโอเคครับ
กด
อ้าวพี่บัสพาไปไหนพี่บัส
มาดูน้องหวัดดี
แช่อยู่ใน
อ้าวไหนเมื่อกี้ใครเรียกอ้าวมอบให้ครับ
สอง ที่อยู่ใน
ไม่เจ็บ
ระบบ
พัดพอ
เบื้องต้น
นี่ครับพี่ครับ
รับขอบของน้องหวัดดี
อ่ะ
ระบบ
อะไรนะ
น้องหวัดดี
ไม่เซ็น น้องหวัดดี เดี๋ยว
เอา
นั่ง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 โอเค อ่านี่อะไรอธิบายหน่อย
อันนี้โปรโมชั่นใหม่ของการไฟฟ้า
โปรโมชั่นใหม่
ส่วนลดค่าไฟฟ้า
ตะกล้องตะกล้อง
ส่วนลดค่าไฟ
ส่วนลดค่าไฟ
สมัครแอปตัวนี้น้องหวัดดีเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาแม่
ไหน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  มันไปไอ้ที่ของแอป
สมัครปุ๊บได้ห้าร้อยคะแนน
ไปทำไม
ส่วนลดค่าไฟฟ้าห้าสิบบาท
ทำจริงอ่ะทำมาครั้งแรกใช่ไหม
ถามครับ ห้าเลย
เจ้าไม่กินไม่ได้เนาะ
มียังอ่ะ
เอาแน่นะแน่นะ ที่ที่จ่ายตังค์ผ่านแน่ๆ
มียัง ใช่
จ่ายทุกเดือน
ถ้าจ่ายแอปผ่านผ่าน PEA Smart Plus เนี่ยสามารถสมัครบัตรดีพอยต์เพื่อเอาแต้มพวกนี้มาลดค่าไฟฟ้าได้เลย
อันนี้เป็นเป็นสิทธิประโยชน์ดีๆ
ใช่
สมัครถ่ายรูปเป็นสมัครแอปชื่อว่าแอปอะไรนะ
พี เอ Smart Plus
พี เอ Smart Plus
เข้าไปที่แอปย่อยของทางสมาร์ทคือบัตรดีพอยต์
บอลดีพอยต์บอลดีพอยต์เด้อ
บัตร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 ดี
เนี่ยมันมันก็ได้เนี่ย ถ่าย โอเคครับวันนี้ก็ หมดยัง ตอนนี้อยู่กับพี่อะไรครับ
ธีรพงศ์
พี่ระพงศ์ ตอนนี้อยู่สถานีไหนครับ
อยู่โนนสูงเหมือนกัน
ทำหน้าที่ส่วนไหนครับ
หัวหน้าแผนกบริการลูกค้า
บริการลูกค้า บริการอยู่ข้างในเนี่ยเพราะที่ผมไปก็ไปเก็บเงินผมมันเนี่ย
นั่นแหละ
เก็บเงินผมบ่อย
นี่วันนี้นำมาสอดมา
อะไรนะ
มาสอดมาสอด
อ๋อมาก่อนสวัสดีครับพี่อยู่แผนกไหนครับ การเงินสนับสนุนสนับสนุนอะไรเลยครับ ทั่วทั่วไป ทำไมถึงตามมัดคอที่ขึ้นมา
เพื่อประชาสัมพันธ์งานไงครับ
อ๋อให้มี กิมมิคให้มี ให้ให้สนสนใจ
ให้จดจำได้
ให้จำได้วันนี้ก็ขอบคุณมากครับเอามายืนข้างหน้าเนี่ยมาไอ้นายไปอยู่นู่นถ่ายรูปเออเดี๋ยวมายืนด้วยกันมาถ่ายรูปมาถ่ายรูปด้วยกันทุกคนมา อ่ะเด็กๆมา น้อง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  อ่ะหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง ครับขอบคุณครับ ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่เขตสามกับไฟฟ้าโนนสูง บ้านเองขอบคุณทั้งสองหัวหน่วยงานนะครับไปของลูกเล็กน้อยเราไอ้นายเราหูดูเล็กน้อยเต็มครับครับ อ่ะจะมาครับผมทุกท่านครับครับสวัสดีครับ เยี่ยมครับ